คราวคราวเงียบหายไปสองสามปี
นึกว่าไปได้ด
มาไปได้ดี โทรมาเจสตี้น้อง
ี
Euro Five
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
HeadlightMag ทุกท่านครับผมคิวยุทธพิชัยพันธุมาศครับ
ผมต๊อบอาทิตย์มีสุขมากครับ
วันนี้จะพามาชมหนึ่งอ่าในตำนานที่เขากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วจริงๆเออ
นะครับ Toyota Majesty Model Year สองพันยี่สิบสี่
เจสตี้ อ่า
อ่าซึ่งหลังจากที่อาจจะมีประเด็นเรื่องเบาะนั่งจนทำให้อ่าต้องยุติการขายไปเมื่อ
ใช่ ข่าวเช้า เออ ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้ว
ใช
ตอน่ นี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วจริง
อ่ากลับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆจุดทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะ
ๆ อ่า ใช่ ออปชันภายในก็มีการอัปเกรดด้วย พร้อมกับราคาที่อัปเกรดด้วยเหมือนกัน
ราคาเป็นไงบ้างพี่ต๊อป
<laughs> เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนสาม
อ่าอย่างรุ่นเริ่มต้นจริงๆรุ่น
อ่า
standard ของโฉมปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตัดออกนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัวพรีเมียม
ครับ ใช่ พรีเมียมแล้วใช่
อืมก็คือราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อป
ใช่ Grande
อ่า
Safety Sense นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสน
สองหมื่นเก้าพันบาทอ่า
เก้าพันบาท อ่า
อ่ะวันนี้จะพามาชมนะครับความเปลี่ยนแปลงของ Toyota Majesty มาดูว่าจุดไหนบ้างที่มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ที่สำคัญห้องโดยสารที่บอกว่าปรับเนี่ยปรับแล้วนั่งสบายไหมเทียบกับคู่แข่งเป็นอย่างไร
เออ ครับ อืม ครับ
เนาะอ่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยพี่ต๊อปนี่ด้านหน้าก็จะเห็นว่า
ครับ ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับดีไซน์โดยรวมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ
อ่า ใช่
อะไรตกแต่งด้วยโครเมียมได้
ก็โครเมียม
คือใส่มาให้หมด
อ่า
นะครับโถมโครเมียมมาอย่างเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับอย่างกระจังหน้านะครับตัวกันชนหน้าหรือแม้แต่ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความแบบมีความโครเมียม
อ่า ใช่ แล้วก็นิดนึงคือตรงไฟหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นรุ่น Grande Safety Sense ก็จะได้มีความเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยไฟตามออโต้
ใช่เพราะว่ารุ่น Safety Sense เนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีพวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัตินะครับมีพวกเอ่อ
ใช่ ครับ ระบบ เอ ดี เอ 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 ต่างๆ ให้แบบครบครัน
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีพวก Rear Cross Traffic Alert พวกนี้มาให้ด้วย
ใช่ ครับ
นะครับแม้ว่าความแตกต่างด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้มีมากนักแต่ว่าสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงอันนี้นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อ่า
สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบนะแล้วก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเนี่ยมีการเพิ่มเติม
อ่า
ในส่วนของกรองไอเสียหรือว่า ดี พี เอฟ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวเครื่องยนต์ตรงนี้เนี่ยนะสามารถผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ห้า ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มบังคับใช้แล้วนะครับเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ่า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
เรามาดูด้านข้างกันต่อเลยไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่ะ ครับผม ด้านข้างนะก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิมนะครับในส่วนของล้ออัลลอยต่างๆที่ติดตั้งมาให้ก็จะเป็น สิบเจ็ด นิ้วเหมือนเดิมไส้ยางต่างๆคือเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ อืม แล้วก็มีแถมที่กระจกมองข้าง สามารถเป็นกระจกสองหน้าได้ด้วย เพราะว่า
เพราะว่าโครเมียมสองอัน
โครเมียมใหญ่มาก
อ่านะครับนอกจากคนที่ขับจะสามารถส่องไปด้านนู้นได้แล้วคนที่เดินผ่านมาเอ๊ะ
อ่า เออขอบีบสิวนิดนึง
หน้าลอยไหมนะครับก็สามารถส่องได้แบบนี้
เออ อ่าแล้วก็ที่กระจกมองข้างมีตัว blind spot มาให้ด้วยนะจ๊ะ
อ่ามี blind spot มาให้นะครับด้านข้างก็เหมือนเดิมครับมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียมอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยนะรวมถึงด้านหลังเองด้านหลังเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมไฟท้ายก็ยังคงเหมือนเดิมเป็นรูปทรงตัว L มีที่ปัดน้ำฝนต่างๆมาให้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้สี่ตำแหน่ง
อ่า ครับ แล้วก็โครเมียมชิ้นใหญ่ตัวนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่ล้อไปกับตัวกระจังหน้านะคะ ที่แบบ
ใช่แล้ว
ตรงนี้นิดนึง
อ่าฝาท้ายยังคงเป็นฝาท้ายอัตโนมือซึ่ง oh my god หนักหนักหนักแล้วก็ใหญ่มากนะครับยังไม่ได้มีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ระบบแฮนด์ฟรีมาให้แต่อย่างใดนะครับเปิดออกมาก็จะพบกับอ่ะ
ใหญ่ มาก ใหญ่มาก ใช่ ชุดเบาะนะคะ
ชุดเบาะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน
อ่า
อ่าแอบเห็นน่าจะนั่งสบายแต่จะจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้อ่าอยากปิดให้ดูก่อน
อ่า ครับ
หนักเอาเรื่องนะ
นี่ก็คือกล้ามขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปยิมแล้วนะคะ
ใช่ อ่า
ภายนอกเหมือนจะดูไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเนาะแต่ไฮไลท์ของนางเนี่ยก็คือเบาะนั่งด้านในจ้ะเปลี่ยนเยอะเลย
อืม ไป
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันพี่
อือหือ อือหือ แอบเห็นแล้วนะ เริ่มแอบเห็นแล้วนะ ความเปลี่ยนแปลงเริ่มแอบเห็นแล้วนะ
แอบเห็นแล้วนะแอบเห็นแล้วนะแอบเห็นแล้วนะอ่า
เออ
ปึ๊บเริ่มกันจากด้านหน้านะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเครื่องยนต์พี่ต๊อบมีความเปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มระบบ
ครับ
ดี พี เอฟ มาให้แล้วก็ตัวระบบเนี่ยก็จะทำหน้าที่กรองดีเซลนะครับให้มีการปล่อยก๊าซ NOx ที่ต่ำลงนะครับในยามที่กรองเนี่ยเริ่มตันเขาจะมีระบบเตือนขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้แล้วก็ให้กดนะครับปุ่มอ่าที่อยู่บริเวณหัวเข่าเนี่ยให้
ครับ อืม
ดี พี เอฟ ทำงานระบบก็จะทำการเผาอ่าแบบนี้นอกจากนี้อ่าหน้าจอกลางก็มีความเปลี่ยนแปลงไป
อืม ใช่แล้ว
อืม
น้องใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ
รอยใหญ่ขึ้นจากเจ็ดนิ้ว
ใหญ่ขึ้นจากเจ็ดนิ้วเป็นแปดนิ้วแล้ว พร้อมกับ
อ่า
รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วด้วย
ใช่ครับนะในส่วนอื่นก็ยังคงติดตั้งมาให้เหมือนเดิมนะครับมีกล้องมองหลังมาให้มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับแล้วก็ช่องเก็บของต่างๆก็ยังคงมีมาให้
อเนกประสงค์มากจริงๆ เนี่ยมีแบบตุ๊บจุ๊บ
ใช่ อืม
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้วางกระเป๋าได้ชอบมากเลยนะ
ด้านล่างตรงนี้ก็มี
เวลาแบบสะพายกระเป๋ามาแล้วแบบหาที่วางเบอร์กินของฉันก็มาวางตรงนี้ <laughs> แล้วก็นี่ตรงนี้
อ่า อ่าแล้วก็อ่า เบาะนั่งเบาะนั่งตรงกลางตรงนี้หายไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งเขาทำตรงนี้เนี่ย
ความเปลี่ยนแปลง ใช่อ่า ครับ
ให้เป็นเบาะนั่งตำแหน่งที่สามของแถวหน้าแต่เผอิญเผอิญว่านั่งจริงเนี่ยมันนั่งไม่ได้
อ่า
เพราะว่าระยะห่างจากตัวเบาะไปถึงคอนโซลหน้าเนี่ยมันมันน้อย
ตรงเนี้ย มันติดเนาะอืม
แล้วก็มันนั่งไม่ได้จริงนะครับตอนนี้ก็มีการปรับใหม่อ่าจากเบาะก็จะกลายมาเป็นช่องวางของเป็นคอนโซลกลาง
คอนโซลกลางวางของ ซึ่งพื้นตรงเนี้ยเป็นไม้แบบเงานะคะ ก็ กลัวใจเหลือเกินว่าน้องก็จะเป็นรอยขูดขีดง่ายหรือเปล่าเออ
อ่า คือดูสวยนะ ดูสวยดูหรู
อืมดูสวยดูดีใช่
แล้วก็มีการตกแต่งแบบลายไม้เงาเงาซึ่งเอาจริงๆ คนช่วงอ่ากลางคนหรือผู้สูงอายุเนี่ยน่าจะชอบทริมการตกแต่งแบบนี้
อืม ใช่ แต่ถ้าเป็นดิฉันเองฉันจะหาแผ่นยางมาลองเพื่อวางเพื่อกันรอยนะคะ
ก็ต้องแลกกันระหว่างความสวยงามนะครับ
เออ
แล้วก็การใช้งานจริงที่อาจจะมีเรื่อง concern กันนิดหน่อย แล้วก็ที่สำคัญเบาะนั่งฝั่งพี่ต๊อปเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง
ใช่ ครับ ใช่ครับไฟฟ้าแล้ว
ฝั่งคิวเป็นแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง แล้วก็ที่สำคัญถ้าสมมุติว่าใช้งานกันเองแบบไม่มีโชเฟอร์
อืม อ่ะ
อ่ะสมมุติว่าอ่ะคุณภรรยาหรือว่าคุณนายเนี่ยอ่าเกิดแบบ
ค่ะ ค่ะคุณนายค่ะ
เผลอหลับไป ฝั่งนี้ก็ปรับเบาะอ่าอ่าเธอนอนนะเธอนอนนะเออเธอนอนเถอะ
อ่ะปรับเบาะให้ นอนเถอะ จะได้ไม่บ่น
จะได้ไม่บ่น <laughs> อ่าก็มีระบบอ่าปรับเบาะเอนแล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังจากฝั่งนี้มาให้ด้วยนะครับเอาละทีนี้เบาะหน้าผ่านไปแล้วเดี๋ยวไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างซึ่งมีมาให้ถึงสี่แถวนะครับแถวสองแถวสามแล้วก็แถวสี่เดี๋ยวไปดูกันว่า
อ่า ใช่ ด้านหลัง ใช่ ถ้าห้าแถวนี้จะเป็นยันนะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วก็นั่งสบายไหมนะครับไป
ครับผมอ่ะประตูก็ไฟฟ้านะจ๊ะ
ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
เออโอ้โห เปิดมาอย่างแรกเลยก็คือที่เบาะเนี่ยตัวปรับเยอะมากปรับตรงนี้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 ด้วยก็คือยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาลองลองเล่นกันดู
อ่ะอย่างแรกพูดถึงการก้าวขึ้นลงนะครับต้องบอกว่าสเต็ปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเพราะว่า
อ่ะ สูง
ตัวรถเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มแบบกระบะ
สูงเลย ครับ
อ่าแล้วก็พวก Commuter รุ่นปกติเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้การยกขาเพื่อก้าวขึ้นรถเนี่ยสูงกว่าพวก Alphard Vellfire นิดนึงนะครับอ่าพอก้าวขึ้นมาพี่ต๊อบอ่าสิ่งแรกที่เราอยากจะให้ดูคืออ่ะนี่
จ๋า อ่า
เบาะนั่งในยามปกติก็จะเป็นแบบนี้
สามที่นั่ง
นะครับถามว่ารุ่นใหม่ Model Year สองพันยี่สิบสี่ มีกี่ที่นั่ง สิบเอ็ด ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการจดทะเบียนก็จะยังคงเป็นป้ายฟ้าอ่าเป็นป้ายฟ้าเหมือนรถยนต์รุ่นก่อน
อืม ครับ
นะครับเบาะจากที่เคยอยู่ด้านหน้าก็ย้ายมาอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้แทน
นะครับซึ่งไอ้รุ่นเดิมเนี่ยเบาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบเบาะแบบ captain seat
ครับ
อ่าสามารถเดินทะลุตรงนี้ไปด้านหลังได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็จำเป็นที่ต้องทำให้ตรงกลางเนี่ยเป็นเบาะนั่งซึ่งพอมีเบาะนั่งขึ้นมาตรงกลางมันก็จะดูแบบมันดูธรรมดาแต่ความจริงมันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันสามารถปรับอ่า
ใช่ เพราะว่า อ่า
ปรับให้พับลงมาแบบนี้แล้วก็เป็นที่วางแขน
เออดูเป็นคอนโซลกลางใช่แล้วมันเรียบเขาเรียกอะไรขนานไปกับพื้นอ่ะทำให้มันดูแบบไม่กระดกกระเดิดที่มันจะอยู่ตรงเนี้ย
อืม ใช่แล้วก็จริงๆรายละเอียดผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามีการอ่ะทำตรงนี้นี่นี่
ครับ ตกแต่ง อ่ะ
ทำตรงที่ที่ตรงแขนที่เราจะวางเนี่ยอ่าให้เป็นแบบนุ่มๆซึ่งนุ่มนะ
ที่โดนแขนอ่ะใช่เป็นนวม ใช่นุ่ม
นุ่มแล้วก็ตรงกลางก็มีการตกแต่งใช่
เป็นที่วางแก้ว ไม่ว่าจะเป็นลายไม้หรือ trim ขอบที่จะเป็นแบบสีเงินตรงนี้เป็นโครเมียมเป็นแบบซาตินด้วยนะ
อืม ใช่
อืม
ซึ่งก็ดูสวยงามดี
สวยงาม ใช่
นะครับแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Grande
อืม
นะกับรุ่นพรีเมียมเนี่ยจริงๆเบาะเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่ารุ่นแพงรุ่น
ครับ
Grande เนี่ยนะครับจะมีฟังก์ชันนวดมาให้
ใช่
ซึ่งจริงๆในโบชัวเนี่ยเขาเรียกว่าระบบบริหารหลัง
ครับ บริหารหลัง ทำไมไม่นวด
เออทำไมไม่เรียกว่าระบบนวดนะนะครับอ่ะตัวเบาะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็น captain seat แต่ว่า
ครับ
ottoman หรือตัวรองน่องก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมตัวปรับเบาะไม่ว่าจะเป็นการเอนนอนหรือว่าการเลื่อนขึ้นหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ
เออ นี่นี่นี่
manual
แต่พอมันไม่ใช่ไฟฟ้ามันก็แอบลำบากนิดนึงนะ
อ่ะแต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าโอเค
ก็ยังมีให้
อ่าก็ยังมีมาให้แล้วก็
เราก็นอนสบายอยู่นะใช่ใช่
นั่งสบาย ตัวเบาะอ่าตัวพนักพิงศีรษะก็เป็นแบบ butterfly
ครับเป็นแบบมิกกี้เมาส์
นะครับเป็นแบบ อ่าเป็นแบบมิกกี้เมาส์เป็นแบบปีกผีเสื้อแล้วก็ตัวฟองน้ำของเบาะผมว่านุ่มพอๆกันกับเบาะ captain seat รุ่นเดิมเลย
ครับ
นั่งสบายนะแต่ว่าพนักพิงศีรษะเนี่ยอ่าจะแข็งนิดนึงนะครับแข็งนิดนึงแอบแข็งนิดนึงไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้
ใช่
โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกันกับคู่แข่งนะตรงรุ่นอย่างพวก Hyundai Staria Premium
อ่า
หรือว่า Kia Carnival จริงๆผมว่าเบาะนั่งของเอ่อ
คุณได้ ครับ
Majesty เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ทำคะแนนได้ดีกว่าอ่ะนั่งสามถ้านั่งถ้านั่งแบบนั่งเต็มคันแขนก็จะเบียดเบียดกันนิดนึง
อืม
นะครับก็จะใกล้ชิดสนิทสนมกันนิดนึงนะฮะ
ใช่ แต่ก็ยังดีนะที่เขามีตัวโอบหลังมาให้แต่ถามว่าสำหรับเราอ่ะ
อืม
ก็ยังเล็กไปนิดนึงอยู่ดี
เล็กไปนิดนึง
ใช่เล็กไปนิดนึงอยู่ดี แต่ถ้านั่งชั่วคราวนั่งได้
อ่ะถ้าเทียบ อ่าก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ด้านบนนี่มีไฟแบบปรับทิศทางได้อย่างอิสระเหมือนเครื่องบินเลยนะครับนี่แล้วก็เป็นไฟ
อืม ใช่ เหมือนเครื่องบินเลยนะคะ ใช่ อ่า
แอล อี ดี เวลาเปิดเวลาปิดก็มีการแบบค่อยๆดิมแสงลงไอ้เห็นไหมปรับปรับให้มันแบบสว่างมากสว่างน้อยก็ได้
ดิม อ่า เป็นแบบสุภาพสุภาพนะคะแถมนี่แอร์
ใช่
ระบบแอร์มี nanoe ด้วยนะ ตัวอักษร nanoe ตรงนี้อ่า
อ่า nanoe คืออะไร
ฟอกอากาศ
nanoe ก็คือการปล่อยประจุลบออกมา
ใช่
ให้จับกับตัวฝุ่นละอองขนาดเล็ก
อ่า
แล้วมันก็จะตกลงไปที่พื้นนะครับทำให้เราเนี่ยนะได้นั่งอยู่บนรถที่
ใช่ มีมีอากาศดีตลอดเวลาค่ะ
อ่า นะ
มา เรามาดูแถวสามกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอึ๊บอืม
เห็นไหมบอกแล้วมันมันใช้ยากอ่ะ
เออ เวลาคือเวลาเอาขึ้นอ่ะมันง่ายนะแต่เวลาพับลงอาจจะต้องออกแรงนิดนึงสำหรับตัวออโตมานนะครับที่เป็นแบบแมนนวล
มันมีหลายหลายโยงเนาะ มีหลายก้านจนไม่รู้ว่าก้านไหนเป็นก้านอะไร
เออมันมีหลาย เอาล่ะ
เชิญจ้าพ่อหนุ่ม
ขยับมาที่เบาะนั่งแถวที่สาม
ครับ
เราจะเรียกกันว่าแถวที่สามแล้วกันเนาะซึ่ง
อ่า
เอาจริงไหม
เอาจริงๆ
มันเหมือนเบาะอันนั้นเลย
ใช่ใช่มัน
เพียงแต่ว่ามันไม่มีเบาะตรงกลาง
ใช่
ถามว่าทำไมเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวพนักพิงหลังมีความนุ่มเหมือนกัน
ใช่แล้วก็
ปีกพนักพิงศีรษะเป็นแบบมีขอบด้านข้างเหมือนกัน
มี อ่า
แล้วก็ที่สำคัญ
มีรองน้อง
ที่รองน่องมีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าตัวปรับอยู่ไหนเอ่ย
ใช่ <laughs> เหมือนกัน
ตัวปรับอยู่ไหนเอ่ย ตัวปรับอยู่ไหนเอ่ยฮะ
อยู่นี่อยู่นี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 ่ เดี๋ยวนี้อีกฝั่งนี้
อ๋อ
อ่า
นี่ มีมาให้เหมือนกัน
แต่ว่าอันเนี้ยคืออย่างที่บอกอะพอมันไม่ใช่ไฟฟ้าถ้าเป็นไฟฟ้าปุ๊บมันจะกดมันก็ดันขาเราขึ้นใช่ไหมแต่เนี้ยเราต้องแบบ ถ้าขาเราดันอยู่มันไม่ขึ้นมันมันไม่มีแรงต้านขาเราขึ้นมาเราต้องแบบ ต้องยกขานิดนึง
ออกแรงนิดนึง อ่า
เออเพื่อที่จะแบบค่อยวางอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจ
เออไม่งั้นต้องแบบอ่ะต้องจับอย่างเงี้ยแล้วค่อยยกขึ้นมาแล้วค่อยแบบเออมันดูแบบ
<laughs> มันก็แมนนวลนิดนึงเออมันดูแมนนวลนิดนึง
ลำบากนิดนึงเออมันคือแบบความเป็นนวดเออ
นะ แต่ว่าโอเคล่ะ
อืม
คือถ้าเทียบกับราคานะครับ อย่างในคู่แข่งระดับราคาใกล้เคียงกัน
อืม
ผมว่าเขาก็ไม่ได้ มีออปชั่นหรือว่าตัวเบาะที่ดูนั่งสบายขนาดนี้นะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ด้านข้างด้านข้างก็มีพวกม่านต่างๆมาให้ครบ
ครบ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากเบาะนั่งที่เหมือนกันไฟก็มีเหมือนกัน
ครับ ใช่
ไม่น้อยหน้าแถวสองเลย
คือ ต่อให้เป็นเบาะแถวสามก็รู้เลยว่าฉันไม่ใช่ลูกเมียน้อยนะคะฉันก็ลูกเมียหลวงเหมือนกันฉันก็นั่งสบายเท่ากับเธอนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นจะมาว่าเบาะแถวสามไม่ได้นะ
อืม อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ผมค่อนข้างโอเคกับเบาะนั่งแถวที่สอง
ใช่
แต่ถามว่า ในกรณีนั่งจริงเนี่ย ซึ่งโอเคเราลองจินตนาการว่าถ้ามีคนนั่งด้านหน้าเรา
อ่าเขาต้องถอยมาอีก
แล้วเบาะต้องเลื่อนมา เพราะฉะนั้นสเปซเนี่ยมันจะไม่ได้เห็น
จะไม่ได้มีตัวนี้
อ่า จะ จะไม่ได้อาจจะ ตัวสเปซเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ มีมากเท่าที่เห็นนะ ปึ๊บ อ่ะ สมมตินี่
อ่ะประมาณนี้อ่ะ
จำลอง อืม ถ้าอยากใช้ออโตมาน
ก็จะไม่ได
มันใช้ไม่ได้
้ ใช่
นะ ก็
ก็เฉลี่ยความสุขกันไปนะคะ
นะ เออ เฉลี่ยกันไปนะครับ
มีความสุขอย่างเท่าเทียม
อือฮึ เอาละทีนี้ไปดูเบาะนั่งแถวที่
สามกันบ้างดีกว่า
สามกันบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมหรอกครับ คุณผู้ชม มันก็ยังคงเป็นแบบสี่ตำแหน่ง
สี่ที่นั่ง
ซึ่งก็สามารถแบ่งพับแล้วก็เอ่อแบ่งปรับได้ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไป
อ่ะ งั้นขยับเบาะ
พี่ไม่ต้องเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวผมอาสาเข้าไปเองพี่ต๊อบ
ได้
เออ อ่ะ
อ่ะอันนี้คือในกรณีที่เบาะแถวสองและเบาะแถวสามนั่งสบายเต็มที่ไม่ได้เอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเบาะแถวสี่เลย
อืม ครับ
นั่งได้ไหม
นั่งได้
อ่า
นั่งได้แต่ คือ มันควรจะนั่งคนเดียวหรือสองคน
อ่าเข้าใจ
เพราะว่าถ้านั่งสี่คนเต็มเนี่ยนะครับมันจะวางขาไม่ได้เพราะว่าถ้านั่งสี่คนคือขาต้องหุบแล้วมันมันหุบคือมันติดกับเบาะเลย
อืม อ่า โอเค งั้น ถ้าอย่างนั้นเบาะแถวสามก็ต้องช่วยหน่อย
อ่า ช่วยหน่อยปุ๊บแบบนี้
หน่อยนึง
ก็พอนั่งได้ ก็พอนั่งได้
อ่ะ
ก็พอนั่งได้ จริงๆก็ถือว่าไม่ได้แย่ในกรณีที่สมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
อืม
สิบเอ็ด คนพอดีพอดี
อืม
นะครับ อย่างไปภูเก็ตหรือไปเชียงใหม่แล้วจำเป็นต้องหารถเช่า แล้วมันต้องนั่งกัน สิบเอ็ดคนจริงๆเนี่ยผมว่าก็พอนั่งได้
อ่า
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือต้องมีการบริหารจัดการกันนิดนึงระหว่าง
ใช่
แถวหน้า แล้วก็แถวกลาง รวมถึงแถวหลังว่า
อ่า
เอ้ย
ช่วยหน่อย
ขอเลื่อนเบาะไปหน่อยได้ไหมแบบนี้ก็พอนั่งได้
แต่ลองนึกภาพว่าถ้าไปเที่ยวไกลๆ ทางบ้านออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดไกลๆแล้วนั่งสิบเอ็ดคนอ่ะ ไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีที่วางของเลย
ใช่
อืม
นะครับก็โดยสรุปก็ถือว่านั่ง สิบเอ็ด คนน่ะนั่งได้จริงแต่เพียงแต่ว่าก็จะวางของได้ไม่เยอะแล้วในกรณีที่ถ้านั่งน้อยแต่อยากใส่ของเยอะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปพับเบาะให้ดูกัน
อ่านั่งได้ ครับ ป่ะไปเริ่มเลยดีกว่า เชิญค่ะน้องคิว
อ่ะ
ก็ยังดีนะขึ้นเข้าออกแถวแถวสี่ง่าย
อืมแล้วก็นี่เห็นไหมพรมต่างๆปึ๊บ ปึ๊บ step สูงนิดนึงนะครับสำหรับผู้สูงอายุอาจจะลำบากนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับหรือเป็น
ระบัง
เป็นแหละ
นิดนึง
<laughs> อ่ะโอ้โหต้องระวังต้องระวัง
ป๊าบ
นะครับปึ๊บ วิธีการพับเบาะก็จะเหมือนกันกับ
อ่าเขามีเขามีบอกอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ
อ่า
ว่า พับเบาะได้แบบ เต็มที่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งก็คือถอด มิกกี้เมาส์ออก
ถอดหัว ถอดหัวก่อน
เดี๋ยวไปเอาคืนก่อน อุ้ยน้องหายไปแล้วอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว น้องหนีไปอ่ะ
อืม
อือ
อุ้ย
อ่า
แล้วก็ระวังนิ้วเอ๊บ
อืออ่า
แล้วก็ เอามาแขวนตรงนี้
อ๋อแขวนตรงนี้อ๋อ
อ่าแล้วก็
ดึงให้ตึง
ดึงให้มันตึงๆแบบนี้
อ่า
นะครับ
อ่าโอเคอุ้ยก็ดูไม่ยากนี่
วิธีการพับเบาะ <laughs> ก็เป็นแบบเอ่อแขวนไว้ข้างฝา
ครับ
นะครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
อุ้ยก็กว้างอยู่ก็กว้างเลยนะนี่ลองนึกภาพว่าถ้านั่งกันแบบไปเที่ยวกันสักหกคนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเราก็เหลือพื้นที่ตรงเนี้ยอีกเต็มๆอ่ะวางของได้แบบ
อืม กระเป๋าเดินทางใบกลางนะประมาณสักหนึ่ง
เออ
สองสาม หกใบหกใบได้
ได้หกใบได้พอดี
อ่านั่งหกคนกระเป๋าหกใบได้แล้วก็ของจุกจุกจิกจิกก็หาสอดเข้าไปตามซอกต่างๆ
เออ หรือถ้าไม่พอขนาดนั้น
นี่ไง
ติดแหลกเพิ่ม
นั่งสองคนข้างหลังสบายเลยขึ้นไปนั่งดิ
นี่เหรอ
เห็นไหมสองคนข้างหลังนั่งสบายเลย
แทนที่เราจะพับเบาะลงมาแล้วนั่งที่เบาะ
อืม
นั่งพื้น
นั่งพื้นก็ได้ <laughs> อ่ะ
ไม่ควรนะไม่ควร
ลองทำให้อีกกรณีหนึ่ง
อ่า
ไม่ต้องมีใครนั่งใส่ของได้สุดๆเท่าไหร่
อ่า จะเธอจะซื้อรถคันนี้ไปขนของอย่างเดียวเหรอ
อ้าวมันก็อาจจะต้องมีกรณีแบบนั้นโผล่เข้ามาบ้างในชีวิตจริง
ในกรณีที่คุณต้องวางของที่ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ
อ่ะสมมุติซื้อทีวี เจ็ดสิบสองนิ้ว
อ่า
ไปเมกาบางนานะครับ ก็ เออโอเคนะ
ใหญ่แบบ
หรือถ้าไปแคมป์ต่างจังหวัดนอนได้ไหมนอนไม่ได้ขาขาแบบ
อุ้ย เมตรครึ่งอ่ะเนี่ยสามารถกางแขนอยู่ในรถโดยที่เนี่ยโดยที่ไม่โดนกระจกอ่ะโดยที่ไม่โดนติดข้างๆอ่ะ
อ่ะแล้วถ้านั่งอ่ะคุกเข่า อ่ะ
ทำอะไรดี
ได้พื้นที่ประมาณนี้นะครับสำหรับใส่ของเวลาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
อ่า
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ใช่กว้างมาก
โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างกว้างแหละอย่างน้อยๆนี่คือกว้างกว่า
ใช่แล้วก็
Alphard เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานที่ทำมาจาก Hiace รุ่นใหม่
อืม
ก็ถือว่ารถมันใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่เก็บของเก็บของต่าง
สบายมากขนคนก็ได้ขนของก็ดี
ๆอืม
มา
อ่ะแข่งกันทีวีแชมเปี้ยน
เสร็จแล้วเราขอเราขนของเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเบาะกลับที่เดิม ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะเรียนรู้แค่แป๊บเดียวก็รู้แล้วว่ากลไกทำงานยังไง แต่เหนื่อยหน่อย
แต่เหนื่อยหน่อย
อ่า
เอาละหนึ่งสองสามโอ้ย
ไม่ยากแต่เหนื่อยหน่อยนะ
โอ้โหนี่นี่ จังหวะใกล้จะปิด
อืมได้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 ไทเซป
อ่า
ได้หลังแขน ลงไหนพ่อหนมลงไหนพ่อหนม
ไม่ใช่ธรรมศาสตร์สวลี
ลงไหนพ่อหนม
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว
อ่ะ
นั่งรถตู้วินเนี่ย
อ่า
คนลำบากใจที่สุดคือใครรู้ป่ะ
ใคร
คนที่นั่งหน้า
เพราะว่า
เพราะถ้านับเงินเราไม่ครบเนี่ย นะครับก็ต้องมาอ้าวใครใครใครจ่ายไม่ครบใครจ่ายไม่ครบ
ใครคะ ใครคะ
โดยรวมนะครับสำหรับ Toyota Majesty Model Year สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการปรับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับปรับออปชันต่างๆรวมถึงเบาะเนี่ยก็ถือว่ามีคุณงามความดี
อืม อ่าใช่
นะด้านการโดยสารที่ก็ยังคงสบายอยู่
ใช่
แม้ว่าตัวเบาะแถวสองเนี่ยจะไม่ได้เป็น captain seat แต่ว่าจริงๆแล้วการออกแบบทรงเบาะต่างๆรวมถึงการใช้ฟองน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ตัวเบาะเนี่ยถือว่าค่อนข้างสบายเลย
ใช่แล้วก็ดูหรูหรูหราขึ้นด้วยนะ
อืม ใช่ดูหรูหราขึ้นด้วย
ใช่
นะครับในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครก็ตามที่มองหารถตู้นะครับคันใหญ่ๆนั่งไปกันเยอะๆได้ใส่ของเยอะๆได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลย
ใช่
นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ต๊อบถ้าให้ผมเลือกนะระหว่างคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง
ครับ อืม
เกียร์คานิวาล
อ่า
Hyundai Staria อ่าแล้วก็
เอส อ่า คุณเอชวัน
Hyundai เอช วัน ไม่มีแล้วนะเลิกขายไปแล้วนะครับแล้วก็
อ่าไม่มีแล้วเหรอ
Toyota Majesty ผม ค่อนข้างเลือกง่ายเลยว่าจะมาจบที่ Majesty เพราะว่าอะไรอ่ะในแง่ของการโดยสารละกันนะไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Hyundai Staria ธรรมดา Staria Premium นะครับหรือแม้ว่ากระทั่งเกียร์นะครับที่เป็น Carnival สิบเอ็ด ที่นั่ง
ครับ
แล้วก็เกียร์ Carnival เจ็ด ที่นั่งซึ่งผมไปลองนั่งมาแล้วผมว่าเบาะของ Majesty สบายกว่า
อ่า มีความฟูแบบ โอบ เต็มที่เป็นดูเป็นโซฟามากกว่า
อืม ใช่
อืม
นะครับอาจจะกังวลเรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องของไซส์รถเพราะว่า
ครับ
ความกว้างความยาวความสูงก็ถือว่า
จุกจุกอยู่
ใหญ่อยู่นะครับอาจจะลำบากนิดนึงเวลาเข้าห้องเข้าห้างต่าง
อืม ครับใจฉันยังชอบทรงความแบบสปอร์ตความขับเองอยู่ก็อาจจะไปทาง
ๆอ่า
เกาหลีเกาหลีนิดนึงก็ชอบทางนาชอบหน้าตาเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ <laughs> เอออยู่แค่ไม่กี่คน
อืม นะ
กับหมาสองสามตัว
ใช่แล้วนะครับสำหรับอ่ะพี่ต๊อบอาจจะขับเองอาจจะไป
อ่า
อ่าเกียร์คานิวาลนะ
ใช่ ของฉันเลือกเกียร์ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วถ้าน้องคิวเมื่อกี้บอกว่าเลือกคันนี้
อืม อืม
เห็นว่าภายใน มีสองสี
ภายในถ้าเป็นรุ่นภายนอกสีขาวจะเลือกได้แค่สีเดียวคือสีดำแต่ถ้าคุณเลือกภายนอกสีดำคุณจะมีออปชั่นสองอย่างคือภายในสีเบจแล้วก็ภายในสีดำ
ครับ อ่า
อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบรถข้างนอกสีขาวเพราะฉะนั้นทางเลือกผมไม่มี <laughs> แต่ถ้าต้องเลือกรถสีดำ
ครับ
ผมอาจจะเอาภายในที่เป็นสีดำเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าจริงๆต่อให้สีขาวเนี่ยมันจะดูหรูกว่าดูกว้างกว่าดูสบายตามากกว่าเวลาใช้งานเวลานั่งแต่ว่าในแง่ของการใช้งานในระยะยาวเนี่ยผมก็ยังรู้สึกโอเคกับเบาะสีดำมากกว่าอยู่ดี
ดูแลรักษาง่ายใช่ไหม อ่า เข้าใจเข้าใจ
นะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เป็นทางเลือกให้แหละนะครับสำหรับคนที่อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับจะมาดู
ใช่
Toyota Majesty รุ่น Model Year สองพันยี่สิบสี่ ก็
มาได้เลยนะจ๊ะที่ Toyota Alive บางนาข้างๆกับ
อ่ะมาได้เลย
Central มาง่ายๆมาก
ใช่ครับแล้วก็โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านท่าน
อืม
นะซึ่งก็มีให้ทดลองนั่งทดลองขับกันอย่างจุใจเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมคิวยุทธวิชัยพันธุมาศ
ผมตับอาทิตย์มันสุขมากครับ
ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วเหรอ
ไปละ
ฉันต้องไปขับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <laughs>